สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ปกติพี่ยามมักจะมีคีมล็อกติดรถไว้เวลาที่เราออกไปแปลงเนี่ย เชื่อไหมครับ เวลาที่พี่ยามเข้าไปแปลงเข้าไปในนาเนี่ยไปเจอ เพื่อนๆช่าง คนขับรถแบ็คโฮขับรถดินบรรทุกดินเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องมือช่างเขาเนี่ยติดไว้ในรถ เพราะว่าต้องมีการหยิบมาใช้งานตลอดเลย เวลาใช้งานเนี่ยไปเจอครั้งหนึ่ง นั่งซ่อม บุ้งกี่ของแบ็คโฮกัน โอ้โห เห็นวิธีการใช้งานแล้วรู้สึกเลยว่าพวกประแจเลื่อนคีมล็อกคีมคอม้าที่ใช้งานเนี่ย ถ้าเกิดมันไม่แข็งแรงจริงนะ มันก็คงจะรับงานไม่ไหวจริงๆ ถึงแม้มันแข็งแรงเนี่ยโดนใช้งานหนักๆนะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไง แต่อย่างว่าครับอาชีพช่างโดยเฉพาะช่างบ้านเราเนี่ยทำงานกลางแจ้งเนี่ยมันไม่มีเวลาที่จะไปถนอมเครื่องมือหรอก เนื่องจากมันต้องแข่งกับเวลาไง เวลาที่เครื่องจักรมีปัญหามันต้องซ่อมหยิบเครื่องมือเลยได้ก็เอาไปใช้งานตามแรงที่มีแหละ อันนี้เป็นคีมล็อกขนาด 10 นิ้ว ปากโค้งที่พี่ยามเลือกเพราะว่า1 10 นิ้วเนี่ยมันใช้งานได้เหมาะกับหน้างานของเรามากกว่า คือมันก็มีขนาด 7 นิ้วก็มีนะ 9 นิ้ว 10 นิ้วก็มี พอ 10 นิ้วเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้งานมันก็จับพวกแป๊บมันก็จับได้ใช่ไหมหลายคนที่เคยติดตามช่องมาก็จะรู้ว่าพี่ยามเนี่ยเป็นคนที่ชอบคีมล็อกปากโค้ง เหตุผลง่ายๆ คือเวลาทำงานในแปลงเนี่ยนะครับ พวกรถไถรถแทรกเตอร์อะไรต่างๆเนี่ย โดยส่วนใหญ่มันจะมีส่วนที่เป็นกลมๆพวกชิ้นส่วนที่เป็นกลมๆเนี่ยพอเราใช้คีมล็อก ปากโค้งจับเนี่ยมันจับได้ถนัดมากกว่า จับได้มุมได้องศามากกว่าพี่ยามก็เลยชอบ คีมล็อกที่เป็นปากโค้งมากกว่า อันนี้ของ Spero เนี่ยน่าจะเห็นว่ากระเดื่องเนาะกระเดื่องขาเขาลดรูปลงไป เหลือเป็นกระเดื่องปลดเร็ว อันนี้เดียวอันเดียวหมายความว่าใช้งานเสร็จปุ๊บนี่นะครับ ตัวขาจับมันก็จะมีมือใช่ไหม เราก็สามารถจะกดออกมาอย่างนี้ได้เลย เวลาเราใช้งานนะครับพอเราจับปรับขนาดของปากได้เรียบร้อย เราจะล็อกเราก็กดล็อกลงไปนี่แค่นั้นเองมันก็จะล็อกอยู่แล้ว อันนี้เป็นโลหะประเภท โครมโมลิบดีนัมเดี๋ยวเรามาดูสเปคของ คีมตัวนี้กันหน่อยนะครับคีมนี้เป็นคีมที่ออกแบบมาสำหรับการใช้งานหนัก เพราะนั้นตัวฟันเนี่ยนะครับ ปากคีมก็จะเป็น โครมโมลิบดีนัม ตัวคีมส่วนที่เป็นโลหะ ก็เป็นโครมโมลิบดีนัม ตัวปากเขาบอกเป็นดอกฟอสตรงฟันเนี่ยเสริมความแข็งแรงด้วยการใช้เป็นเหล็กหล่อ ตรงปลายก็จะเป็นฟันละเอียดทั้งบนทั้งล่างครับจะเป็นฟันละเอียด ตัวโครงสร้างเนี่ยใช้น็อตยึดขาล่าง2ตัว ขาบน1ตัว กลไกสปริงอยู่ทางด้านบนนะครับ อันนี้เป็นคีมขนาด 10 นิ้ว ความรู้สึกเวลาที่จับเนี่ยแข็งแรงมากๆเลย Spero ก็เป็นอีกยี่ห้อหนึ่งที่มีมาตรฐานถึงแม้ว่าจะทำในไต้หวัน แต่ของเขาเนี่ยเท่าที่พี่ยามมีหลายชิ้นนะทำงานได้ดีมากๆเลย เป็นที่ต้องการหาเครื่องมือช่างประเภทคีมล็อกไว้ใช้ ลองดูยี่ห้อนี้ก็ได้ ราคาไม่แพงครับ 450 บาทรวมส่งมั้งถ้าพี่ยามจำไม่ผิดนะ ลองทักถามคนขายดูได้พี่ยามแปะ contact ไว้ให้แล้วล่ะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ แล้วติดตามชมคลิป รีวิวเครื่องมือช่างได้จากช่องเราข้าวเรียนช่าง สวัสดีครับ